One day, you can nail in your eye. City of stars, still a rock star,
ถ้าเราใส่สีแบบของแม่เราก็จะจมหายไปเลย
ก็คือแม่เวอร์กว่า
โอ้ใช่
แม่เขียว
เขียวแบบ
เขียวเข้มหรือว่าเขียวแบบ
เขียวใบไม้แต่แบบ
ว้าย
เออคือเห็นแล้วแบบโอ้เขียวอ่ะ เขียวเลย
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for
ไปเกาหลีจริงว่ะ
think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.
คือนี่มันแดงยิ่งกว่าแดงอะทุกคน แดงเหมือนเมนหมา แดงมาก
ฟ้าคือครึมเกิน เดือนนี้เรามาอยู่กับคุณลิค่ะ Infinity นะคะ ที่ Jellyfish ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าบรรยากาศจะเป็นไงบ้างนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวอย่างที่วันนี้คุณครูริจะมาสอนพวกเราว่าตื่นเต้น
แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้ก็คือมันเป็นทริคส่วนตัวในการเลือกสีของนี้นะคะ ซึ่งแบบมันไม่ได้ ฝากเปลี่ยนจอให้หน่อย
ได้ครับ เออ หลังเต่าอ่ะ
นี่ overlay
เต่าต้องมา
มา
ไล่ไปเลยคือเราจะตั้งแปรงอย่างนี้ก็ได้นะ เพื่อใช้สันของมัน นูนไปเราก็ค่อยๆใช้แปรง ลูบเอาแล้วก็
มึงอันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะดาบพิฆาตอสูรน่ะอีตัวนั้นน่ะ
ต้องดูอนิเมะมาใช่ไหม แก คนนี้ค่ะ ของใครเอ่ย
คุณบุ๊ค
น่ารักมากค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ไหนจะพูด
มึงพูดว่านึกว่าจะใส่มา
เออเดี๋ยวว่าจะใส่มา
ขอ จิบบิด
แล้วกูใบว่าอะไร กูใบว่าอะไร
มึงว่าอะไร
ทัฟฟี่
มึงก็หู น้องกับนะเฮ้ย
แล้วคือเทปก็เป็นเทปพี่สาวนะ
ใช่ thank you นะคะ อีเหี้ยถ่ายไม่ทันตอนกรีดเนาะหนึ่งสอง
แกยังไม่มีใช่ไหม
ยัง
เออ
ติดรถได้ปะ มึงน่ารัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
ขอบคุณ
เป็นตะคริว
นะคะฉันชอบอ่ะ
ฉันอยากให้เธอใส่ ฉันก็เลยต้องซื้ออันที่เธอชอบ แล้วฉันก็ชอบ เพราะมันดูเหมือน friendship
แล้วกูอ่ะ เออ มันเหมือนเป็นทริปจริง
เพื่อนฉันถือกระเป๋าใบหนึ่งฉันก็เลยบอกว่า ฉันขอยืมกระเป๋าได้ไหมอ่ะ ฉันจะไปใส่
เพิ่มด้วยได้ไหม
โอ้ยขอโทษ อันนี้หมูป่วยหรือเปล่าคะ
คือมีความเผ็ด
ขอชิมหน่อยดิ
ชิม ชิม มันเผ็ดแบบไม่เลี่ยนอ่ะ
ฉันตัก
เฮ้ยฉันชอบไข่ซีอิ๊วอ่ะ
ได้
ขอโทษนะ
อันนี้เผ็ดปะ ไม่มากขนาดนั้นนะ
แต่ว่ากินกัน
ชิมไหม
เฮ้ย
เหมือนกันนะเหมือนกัน
เหรอ
มันฉุนขึ้นมา
มึงนับดูกูก่อนไหม
เราเร็วรอดูอยู่ นุ่มไหม
อี
ปลอมมากเลยอ่ะ เย้언니 생일 축하해. จำอีได้ไหมเนี่ย อีได้ไหมอียัง
ไม่มีผมให้แทนแล้วอ่ะ มันจะจืด
โอ้ยจำอีได้แล้วเหรอ โอ้ยสุดสวยของอี
โคมไฟอันนี้ตัวเองซื้อที่ไหนอะคะ แล้วคือเรา
กูขอให้มึงได้เมน
ไม่จะรับไหม ยังให้มึงก่อน
เอาเลย อย่างน้อยมึงก็ได้พี่แมวค่ะ
ได้อะไรได้เป็นลูกเงา
อืม
แปะเจ็บคอ
รู้กินแบงคอกมีประสบการณ์ร่วมประสบความสำเร็จและความทรงจำตลอดระยะเวลา 10 ปีของศิลปินใต้ณไอคอนอาร์ตแอนด์คัลเจอร์สเปซชั้น 8ความสำเร็จตั้งแต่
รับมือในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นใหม่
มาหาแล้วค่ะแม่ จบ
둘밖에 안 보였나 봐. 다른 걸 좀 보고파. I gave you the world. 너만이 전부라. 잘 지내란 말이 전부였던 담담한 이별. 아직은 아니야. 바보처럼 되뇌는 그 말. 입가에 맴도는 말을 삼킬 수 없어. 아득했던 날 저 멀리 보내고 찬란하게 날아가.
잘했어. เย้ดีใจด้วยค่ะเรียนจบแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
จบสักที
เป็นไงหวังว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เนาะ
ใช่
รู้สึกยากไหมในการเรียน
ยากเพราะว่าเป็นครั้งแรก
ยากเหรอ
ยาก
แต่ว่าไม่ยากเกินใจใช่ปะ
ไม่ยาก
เออ
โอเคก็ขอให้เอาไปใช้ประกอบวิชาชีพได้แบบ ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ว่าสอนเข้าใจง่ายไหม
เข้าใจง่ายเอาไปปรับใช้ได้ฝึกได้ด้วย
โอเค โอเค ฝึกเยอะๆนะคะ
มีอะไรก็ทักมาถามได้เนาะโอเค วันนี้ไปละค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
อันนี้มันปังมาก
มันปังมันปัง ขอวัดก่อน
มันใหญ่ไปไหม
แล้วก็ค่อยทำนูน
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าทำนูนมันไอ้นี่แน่เลย
มัน เราเอาหัวใจไม่ใหญ่มากใช่ไหม
ค่ะ เอาหัวใจแบบไม่เป็นหัวใจมาก
ค่ะ
หัวใจประหลาดประหลาด
เอาหัวใจที่ไม่เป็นหัวใจ เออลูกค้าแต่ละคน แต่ละคน
อุ๊ย
ขอดาวที่ไม่เหมือนดาวอะไรอย่างเงี้ยขอดาวแบบขอดาวประหลาดฮะดาวประหลาด
ก็แบบดาวที่ไม่ใช่ทรงเป๊ะๆใช่ไหม
อืม
เว้ยแต่มันก็ยากกว่าหัวใจที่ไม่เป็นหัวใจนะคุณโป
ขอดาวเบี้ยวๆขอดาวเหมือนเต้น
ดาว
ดาวเหมือนเต้นเอาเหอะ
คุณโปรู้ไหมนั่นนึกถึงอะไร
อะไรอะ
น้องกล้วยกรุงศรีอ่ะ
เออ ชอบนะ
ชอบ
ได้นะ
ได้
โอเค
ชอบแบบอุกกาบาต ให้มันแบบเป็นเหมือนเป็นน้ำแข็ง ทีนี้เป็นยังไงนะคะเชน
เชน
เป็น อันนี้ต้องเป็นน้ำแข็งแหละ
อืมอ่ะ
เพราะว่าถ้า
เชนน้ำแข็ง glitter หัวใจ
โอเค
อืม
ผีเสื้อตัวนี้มาทีหลังใช่ไหมหลังมันทำใช่ไหมผีเสื้อเพชรน่ะ
อันนี้ของเดือนนี้ใช่ไหมเดือนที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้เมษานะ
มันทันเลย
เฮ้ยอันนี้มิถุนาพูดผิดขอโทษ
ใช่ไหมคะมันมาหลังงานทำ เพราะนั่นไม่เจออันนั้นมันได้ผีเสื้ออะไรไปนะ
จะร้อนไหม มาดูกัน
ค่ะ
ร้อนบอ
ไม่ค่ะ แบบว่าน้ำแข็งก็แบบน้ำแข็งจริงๆอะ
อืมถ้าโปอ่ะโปชอบข้างชอบน้ำแข็งชอบอันนี้
ค่ะ ชอบหมดเลย
เออหัวใจก็เหมือนน้ำแข็งแล้วอันนี้ก็แบบ
มันแบบ
น้อยๆลองทำอย่างนี้ให้หน่อยค่ะ น่ะ เฮ้ยกลายเป็นว่า
มันสวยหมดเลยอะ
คลั่งที่เป็นสีเงิน
ค่ะ มันเข้ากันไปหมดเลย
เออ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  เหมือนเราอวยกันเองเนาะ
ไม่แต่นั้นว่าถ้าเป็นสีขาวมันต้องไม่เข้าอะ
ชอบทั้งสองฝ่ายคือ happy ละ
ใช่ ต้องให้เห็นเคสอันนี้ได้ไหมคะ
ขอบคุณพี่หลิดกับพี่แนนนะคะสำหรับ น้องเลนี่ OMG คือเก็บไปบางส่วนแล้วแต่ว่า ยาวไปค่ะทุกคน สู้
ตรงมากเลยอะ เลยทาให้ดูก่อน มันออกไปทางส้มมากกว่าป่ะ
ไม่ชอบอันนี้ ฟ้า กลับไปฟ้ากัน นี่
อันนี้ โอเค
ได้เลย ถูกต้องเลย สองอ่ะ
ผีเสื้อใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย แต่ว่าสวยนะคะ สติกเกอร์ นี้ Niche Beauty มาอีกแล้วนะคะ เมืองไทยก็จะมี Nail Expo กับเขาแล้วนะคะ ก็งานนี้ใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวรอดูเลย โปว่าจะไปเก็บคลิปมาฝากทุกคนด้วยนะคะ งานจะมีวันที่ 21-22 ตุลาค่ะ ปีนี้ที่ True Digital Park นะคะโปน่าจะไปวันที่ 21 นะคะ ไปเจอกันได้นะ ถ้าใครเจอโปอย่าลืมทักทายกันด้วยนะคะ นี่เขาก็จะมี QR code ลงทะเบียนเข้างานรับของที่ระลึกฟรีนะคะ โปก็ลงทะเบียนไปแล้ว ของที่เราได้มาก็คือ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็น Top Non Wipe รุ่นใหม่ของ iJemmy นะคะ เป็น Resin Non Wipe Top Gel อยู่ในลายของ Express นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ F มานะคะ มีของเพื่อนขวดนึง เดี๋ยวจะส่งไปให้เพื่อนเนาะ เพราะเพื่อนฝากซื้อ เพื่อนไม่ว่างอะเพื่อนติดลูกค้าก็เลยโอเค เดี๋ยวเราซื้อให้ มีแค่นี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Premium Art of Month นะคะ ของเดือนกันยายนอีกแล้วค่ะ ก็เดือนนี้นะคะ ธีมมันค่อนข้างหลากหลายค่ะทุกคน ก็มีทั้งเท่ๆ น่ารักน่ารัก สวยๆ คูลๆ แล้วก็มีแบบ cute สุดๆไปเลย ก็จะมีชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็จะมีdetail อะไรกันบ้าง ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ลายที่1นะคะ มีชื่อว่า Ice Break Your Heart ค่ะ นี้เนี่ย ข้างล่างเนี่ย ทุกคนจะเป็นสีใสก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีนูชมพู หรือจะเป็นสีเป็นขาวกะทิแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้โปยกตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าถ้าทาเป็นสีขาวกะทิมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าน้องอาจจะมีdetail ตรงนี้ทุกเล็บเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ feel แบบ marble โดยใช้สี cat eye นะคะ น่ารักสุดๆ ตรงนี้ก็จะเป็นชวาโดเหมือนเดิมที่มีทั้งเพชร chain มีทั้ง gumball นะคะ แล้วก็จะมีแบบ V cut ตูดแหลมอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ แล้วก็จะมีตัวเม็ดออโรรานะคะ อยู่เกือบทุกนิ้วเลย ตรงนี้มีการฝังลายดาวค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไหล่หัวใจสีเงินอันใหญ่ที่เป็นแบบเป็นหัวใจสีเงินที่กำลัง melt อยู่นะคะ ลายที่2นะคะ มีชื่อว่า IFNT Lovely ค่ะทุกคน IFNT ย่อมาจาก Infinity นะคะ ก็เรา
อะไปเวิร์กช็อป Jellyfish กับ Infinity มา ก็คือโคลีเพื่อนเรานะคะ แล้วทีเนี้ยโคลีอะ create ลายนี้ขึ้นมาสอนให้กับทุกๆคน เราก็เลยรู้สึกว่าลายเนี้ยน่ารักมาก เราก็เลยขออนุญาตเอามาต่อยอดให้กับเพื่อนๆ ลูกค้าของเราทุกคน ว่าแบบขอลายนี้เอามาเป็น nail art of Month ได้ไหมลีก็แบบเออเอาไปเลย อยากให้ทุกคนแบบได้ลองเอาเทคนิคนี้ไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นแมีทั้งผงขัดนะคะอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีการ blend สีให้เป็นแบบน่ารักน่ารักอยู่ข้างบน มี detail น้องโบอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะตรงนี้เป็น อะไหล่ออโรราที่แบบหลายสีเอามา mix กัน ตรงนี้ก็จะเป็นการ ombre สีม่วงนะคะ ข้างล่างหรือว่าทุกคนจะเปลี่ยนสีก็ได้เป็นแบบ สีเขียวสีฟ้าให้มันแบบเข้ากับตัว art ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี detail ตรงที่ว่ายังจะมีการ ombre ที่เป็นตัว cat eye อีกด้วยค่ะ น่ารักสุดๆค่ะทุกคน ต่อไปลายที่ 3 นะคะ มีชื่อว่าภูเก็ต Sunset ค่ะ สีมันดูเป็น feel แบบพระอาทิตย์ตก sunset อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอามาตั้งชื่อนะคะ อันนี้เนี่ยอยากให้เป็นลายเล็บอีกลายหนึ่งที่ ให้ออกเป็น feel accessory เลยถ่ายทอดออกมาแนวๆนี้นะคะ เป็น feel แบบเครื่องประดับที่มันมีทั้งโลโก้ มีทั้ง chain สีทอง แล้วก็มีเป็นเพชร chain ตรงนี้ให้มัน feel สร้อยเอามา stack กันอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน รวมทั้งการขัดผงตรงนี้ที่ทำเป็นขึ้นรูปเจลขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นการแบบเอาผงขัดทั้งแบบ สองสีมา combine กันมา stack กันอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบสวยดีไม่น่าเบื่อนะคะ ลายที่ 4 ค่ะ มีชื่อว่า About Your Cheek ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็น cheek nail นะคะ ทั้งหมดเลยทั้ง 10 นิ้ว แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นการ ombre สี cat eye อีกแล้วค่ะ รู้สึกว่าแบบ พี่สาวเกาหลีเขาทำแล้วมันน่ารักดี เราก็เลยเอามาแบบ create บ้างนะคะ ตรงนี้จะมีตัวอะไหล่หัวใจใสค่ะทุกคนน่ารักมาก เป็น ผีเสื้อสีเงิน แล้วก็จะเป็นโบสีเงินค่ะ แล้วก็จะตรงนี้จะเป็นแบบ เป็น sparkling ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่า cheek nail เนี่ยมันแบบมันหวานใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีอะไหล่เงินเข้ามาก็เลยรู้สึกว่ามันเอาความเท่มาตัดความหวานนิดนึง มันก็เลยจะแบบ ไม่หวานจนเกินไป น่ารักเนาะ ลายที่ 5 ค่ะ มีชื่อว่า Make Me Love You ค่ะ ตรงนี้มีการไล่สีนะคะ ชมพู ม่วงชมพู ชมพูฟ้า ฟ้าเขียวนะคะ แล้วก็ on top ด้วย glitter nail by Jin อีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้เป็นการเอา ink มาเล่นค่ะ เป็นแบบให้มันเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้ ข้างล่างตรงนี้เป็นนิ้วโป้งทั้งสองข้างนะคะ เป็นการขัดผงข้างล่าง แล้วก็จะมีแบบ glitter sand อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ข้างบนเป็น น้องหมีใสๆแบบนี้เป็น clear bear นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น clear heart ค่ะ เป็นหัวใจใสเหมือนกัน พอเวลาหัวใจใสอ่ะ มาสะท้อนกับผงขัดข้างล่างดูสิทุกคน มันเหมือนแบบออโรราเนาะ น่ารักสุดๆ ลายสุดท้ายไม่เอามาเล่นไม่ได้เลยค่ะ เพราะพี่สาวเกาหลีเขาฮิตมากตอนนี้กับน้องมะเขือเทศนะคะ ลายนี้เลยชื่อว่า Need Lycopene ค่ะ ก็จะเป็นแบบธีมเป็นน้องหมีขาวกำลังกินมะเขือเทศอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้คือน้องหมีขาวมุดมะเขือเทศเข้าไปแล้วค่ะ เหลือแต่หางกับเท้า ตรงนี้ก็จะเป็น Heart Friend ค่ะ เลยเอามาทำเป็นมะเขือเทศเนาะ ตรงนี้ก็เลยเป็นแบบ เป็น lettering เป็นการเขียนประโยค ก็เลยเอามายกตัวอย่างว่าเป็น tomato and you ค่ะ ทุกคนสามารถเปลี่ยน lettering ตรงนี้ได้นะคะ เป็นแบบเป็นประโยคอื่น และนี่คือ September Art of Month ของ nailedbyapo นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆ ไม่ลายไหนก็ลายหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ดูสิ น่ารักขนาดนี้ไม่มาทำได้ไงเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย